สวัสดีค่ะ เซลปูมิตซูโปรแรงนะคะ วันนี้เข้ามาทักทายนะคะ แค่อยากจะบอกบอก <laughs> แค่อยากจะมาบอกว่าวันนี้อยู่เวรโชว์รูมนะคะ ปูแล้วก็ทีมงานนะคะ รอมอบโปรดีๆเด็ดๆให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆของมิตซูนะคะ ต้องเข้ามาหาเราเลยนะคะ ที่มิตซูมุกดาหาร หรือหากไม่สะดวกที่จะเข้ามานะคะ ก็ทักเข้ามาในข้อความทักเข้ามาใน inbox ของปูได้เลยนะ และเดี๋ยวปูจะเสิร์ฟโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้กับคุณลูกค้านะคะ สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษทักเข้ามาสอบถามได้เลย ของเราไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Mirage Mitsubishi Attrage Mitsubishi Triton นะคะ หรือว่าจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Xpander หรือว่าจะเป็นเนี่ยเลย Mitsubishi Outlander นะคะ รถไฟฟ้าของเรานั่นเองนะจ๊ะ โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆต้องที่มิตซูมุกดาหารแล้วนะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าถ้าใครติดขัดในเรื่องของเอกสารไม่มั่นใจแบบนี้ค่ะ ว่ามีเอกสารแค่นี้ไม่มีเอกสารตรงเนี้ยสามารถออกรถได้ไหม ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ เราจะหาทางออกช่วยลูกค้านะคะ สโลแกนของเราคือลูกค้าต้องได้รับรถนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคส yes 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 ใช่ใช่ โอเค แล้วมาเจอกันนะคะกับปูมิตซูโปรแรง